สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับปุ้ยทีมงานแทรกเตอร์ดำนะคะ วันนี้ ฤกษ์งามยามดี วันนี้เรามีไปส่งรถอิเซกิ มือสองกัน รุ่นนี้เป็นรุ่น 54 แรงม้าค่ะ วันนี้เราจะไปส่งกันที่จังหวัดลำปาง เดี๋ยวเราไปพบกับการส่งมอบครั้งนี้กันค่ะ ที่ ตำบลแม่กัวอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางค่ะ นี่ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดลำปางแล้วนะคะ วันนี้เราก็มากัน3คนมีมากับพี่ดุลนะคะ แล้วก็ เคิร์นนะคะ วันนี้พี่ดำติดภารกิจสำคัญค่ะ ก็เลยไม่ได้มากับเราด้วย เดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะเข้าถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง แล้ว เรามา บ้านนี้3ครั้งแล้วเนาะพี่เนาะ
3 รอบแล้วครับ
คันนี้เป็นคันที่3แล้วนี่นะคะ ส่วนใหญ่ปุ้ยก็จะเป็นบุคคลเบื้องหลังนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าพิเศษนิดนึง นะคะ เป็นลูกค้าหมู่บ้านนี้เป็นลูกค้าคนที่3เป็นคันที่3ของแทรกเตอร์ดำแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะออกมาขอบคุณลูกค้า ที่
ที่
เอ็นดู
ใช่ครับที่เอ็นดูที่ให้โอกาส
อุด สำหรับรถมือสองของแทรกเตอร์ดำนะคะ เป็นคันที่3แล้วสำหรับหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะถึงบ้านลูกค้าค่ะ
ก็อยากให้ลูกค้าเอ็นดูแบบนี้ตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
จนรู้
ใช่ค่ะ ปุยมาที่นี่บ่อยมากเลย ปุ้ยออกมาก็ขับรถมาเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรค่ะ ปุ้ยก็จะมากินข้าวเที่ยงที่นี่ด้วย พี่สมหมายบอกว่าจะให้ปุ้ยกินขนมจีนอ่ะ พี่อนุรักษ์ไปไหนคะวันนี้
อยู่บ้านแหละเนี่ยก็มา
อ๋อค่ะ
กำลังถ่ายน้ำมันอะไรไม่รู้เขา อะไรไม่รู้รถไถมาด้วย ร้านรถไถนี่เขาเมียอีเฟซทุกมา เมียนี่ไม่สนใจอ่ะ
ค่ะ
มาขายของอะไรอู้ได้นะ
ค่ะ ตอนนี้พี่ดุลก็กำลังจะขับรถลงนะคะ เดี๋ยวจะเข้าซอยตรงนี้ค่ะ บ้านลูกค้า ไกลไหมคะ ไกลเหรอคะ ปุ้ยขับ ปุ้ยขี่สามล้อไป ค่ะ ได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ถึงแล้ว เพื่อนถอดเลยได้ไหม โรตารี่ตัวนี้เป็นโรตารี่2 เมตรนะคะ
เนี่ยพี่เดินหน้าไปเลยพี่เดินหน้าหน่อย อีก หน่อยอีกหน่อยนึง เดินหน้าอีกหน่อยนึงพี่ อีก อีกนิดนึง
คันนี้ 54 แรงม้านะคะ เป็นมือสอง ลูกค้าสั่งซื้อมาพร้อมกับใบดันผาน 4 แล้วก็โรตารี่ขนาด 2 เมตรค่ะ หนึ่งถอยหลังก็เกียร์หนึ่งค่ะ นั้นค่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวลองสตาร์ท
อ่ะลอง ของพี่อนุรักษ์หรือของพี่หมาย
น่า
ปุ้ยถึงว่าปุ้ยส่งรูปมาให้ดูว่า
ถึงติดต่อมาได้
รถเสร็จแล้ว ติดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ปุ้ยให้ไม่เห็นพี่อนุรักษ์ ดูปุ้ยเลย
แต่เราทำงานปีไว้เลย
เล่นไม่ได้
ทำงานไม่ต้องติดก็ได้ครับ
ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้ไม่
แล้วปะโก้ได้มาปะ
มาค่ะ อยู่ท้ายรถ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยออยู่นี่นะครับ
ผม
นะ
ครับผม
ครับ เรียบร้อยครับ
ไปกินข้าวกันค่ะ พี่สมหมายอยู่ไหนคะ อยู่อ๋อ
ย่าเขาแบ่งที่ตรง
คืออะไร
วางที่พื้น
ครัว
ใส่กระป๋อง เดี๋ยวให้เอกสารอย่าพึ่งนะกินก่อน ไอ้นั่นไหมน้ำมะพร้าวเธอ
น้ำมะพร้าว พี่ดำเซลอยู่ค่ะ
พี่ดำไม่ไหวแล้วนะ อุตส่าห์รอ
บอกเลยค่ะว่าอุตส่าห์รอ
อุตส่าห์รอนะทำไมถึงไม่มา เดี๋ยวเราโชว์แก น้ำเรา
หอมมากค่ะ ทำอะไรอ่ะพี่ดูทำอะไร
กำลัง ถ่ายขนมจีนครับ
นะคะ เต็มที่เลย
จะมา นั่งแกจะมาเสี่ยงนะดูก่อนนะ
เอ้ยืมก่อนได้กับเจ้าแฟนนั่นน่ะ
นี่ครับ
จ้ะ
38,000
จ้ะพี่ดุล
แป๊บนึงแป๊บนึง
นับดู
ช่วยกันนับค่ะ
นับอะไรเดี๋ยว
ค่าสักกำหนดเป็นหนอ
คันนี้นะคะเป็นรถของแท็กเตอร์ดำนะปุยมาส่งเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 ค่ะเมื่อปีที่แล้วเองนะคะเป็นขอรถของป้าพรนะคะแล้วก็ ลุงชัยวัฒน์นะคะใช้งานของเรามา เกือบจะ1 ปีแล้วนะคะ วันนี้ นาชัยวัฒน์นะคะ นะ
น้ำตัวเนี่ยใจพุ่งค่ะ ครับตัว
อ่า สวยโลกก็ได้สวยเหมือนเดิม
ถ่ายอีกแล้วถ่ายอีกแล้ว
ปุ้ยอยู่นี่ค่ะป้าพร
เอาคนซ้อนเลย
เอาป้าพลอยไปเป็นแม่บ้านไว้ก็พูดเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะถ้ามีลูกค้าอีกปุ้ยฝากแนะนำด้วยนะ
อย่าลืมของฝาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าพร มา
เอาบอกเกี่ยวกับคุยกันอยู่
ไม่ไปอย่างเงี้ยที่คันเลยฝากไว้นะ
ได้เลยค่ะปุ้ยฝากแนะนำด้วยค่ะ
ก็จะเพียงมาอยู่
จ้าไป
ดีใจดีใจด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้ะเดี๋ยวปุ้ยกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าพรพี่สมัยปุ้ยกลับแล้วค่ะเอ้าปุ้ยลืมของ
ไงอยู่ไหน ยกแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูสิเนี่ย
เอาเลยเอาแต่ตัวอย่างเดียวเอาแต่ตัวอย่างเดียวของฝากไม่เอา
ค่ะ
เอาคนนี้ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
หน้าข้างหลังใช่ไหม
ปุ้ยนั่งข้างหลังไป ตอนนี้พี่ดุลให้ปุ้ยนั่งข้างหลังไป
ไม่ได้ไม่ได้ ให้ไปถึงก่อนมันมีรถเก๋ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่มีแฟนนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหน้าข้างหลังก็ได้พูดหน้าข้างหลังไป ตากอากาศ
ปุ้ยกลับก่อนค่ะพี่นงรักสวัสดีค่ะ ยายพรไปด้วยใช่ไหม ค่ะ
ไปเจอเขาแล้วเจอเขา
แล้วรวยปะปุ้ย
ค่ะ
อีจะเกรวยอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาน้ำเปล่าน้ำมะพร้าว
น้ำเปล่าคือรถป้าพรค่ะเดี๋ยวปุ้ยกลับก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะโอเค
ครับ
โอเค
มันน่าจะมีอีกคัน
เดี๋ยวจะขายได้อีก
จ้า โอเคค่ะ
เดี๋ยวบอกกับพี่หมาย
เดี๋ยวปุ้ยฝากด้วยนะ ค่ะ
เดี๋ยวบอกกับพี่หมายเดี๋ยวติดป้ายที่บ้านพี่หมายเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรมากมายครับ ทั้งหอมกระเทียมทั้ง เอาตะกร้าขึ้น
ตะกร้าหมาก
เอาใส่ตะกร้า
อันนี้อะไรขาหมู
ขาหมูมะขามเปียกหอมกระเทียมมะขามกล้วยนะครับ เรามาลำปางนะครับ ก็เหมือนมาบ้านญาติเราครับ ตอนนี้ ไปครับ พร้อมกับกำแพง
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
ตอนนี้ก็ ส่งรถเรียบร้อยแล้วนะคะส่งรถให้กับพี่อ้อย พี่เกียรตินะคะที่บ้านแม่กัวจังหวัดลำปางนะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันนะคะ เราได้ของฝากมาเยอะแยะเลยนะคะไม่
มากมายเลยครับหอมกระเทียมมะขาม
ใช่ลูกค้าเอ็นดูเรามากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนลำปางน่ารักมากๆเลยค่ะถ้า ปุ้ยหวังว่านะคะปุ้ย อยากมีโอกาสกลับมา
มาแบบนี้อีก
อีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงปุ้ยก็ฝากลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังดูปุ้ยอยู่หรือไม่ว่าจะเป็นพี่ดูเนยนะคะแล้วก็พี่ชิดนะคะหรือพี่ดำนะคะ
ครับ
ถ้าเอ็นดูเรา ที่กำลังดูเราอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย
ได้เลยครับ
นะคะ เรามีรถ
อิเซกิมือสองทุกรุ่นนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ
หลาย ๆ ท่านนะคะ
ครับขอฝากไว้นะครับเนาะ
ฝากไว้
สนใจรถมือสอง เงินสดนะครับอิเซกินะครับ ทุกรุ่นติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถบางโดนคนขายรถไถคันชิดคันนี้ครับผม หรือว่าพี่ดำนะครับแทรกเตอร์ดำครับ
ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยแล้วก็พี่เกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่เอ็นดูซื้อรถจากแทรกเตอร์ดำไปใช้งาน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ